สวัสดีครับ พบกับผมศักรินทร์ บักขามเปียกเช่นเคยนะครับ กับพี่วุธกาฬสินธุ์นะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีภารกิจนะฮะเยี่ยมบ้านยังต๊อกนะเนื่องจากพี่ปุ๊นะฮะมื้อเช้านี้พี่ปุ๊ว่าไปหับยังไอ้ต๊อกมาเล่นนำแหน่จักคราวจักมื้อแหน่ว่าซั่น เรากินเหล้าก็เมือส่งเลาว่าซั่น
เพิ่นอยู่บ่
เพิ่นสิอยู่บ่ล่ะ <laughs> นะ เราจะไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันนะครับ ถ่ายคลิปเล่นนะ เห็นพี่น้องถามหาหลายๆ อ้าย เราก็เลยอยากอันนี้ ช่วงนี้ไอ้ต๊อกเราเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวมือ มันก็โดนแน่นะครับ เกี่ยวมือก็โดนแน่
เกี่ยวข้าวซอยเพิ่น
สิไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นบ่ เดี๋ยวพาไปนะ เพราะเฮาก็มีเวียกเฮ็ดอยู่ ไอ้ต๊อกเราก็มีเวียกนะ เฮาก็เลยบ่ค่อยได้ ไอ้ต๊อกก็เลยบ่ค่อยได้อยู่นะ <laughs> เราก็สิเมาแน่ เมาดูแน่ก็เมามากก็ไปส่ง <laughs> อยู่บ่ได้ เดี๋ยวสิหาเรื่องผู้นั้นผู้นี้นะครับเนาะ นะ ไปหาว่าจะเจอไหมที่บ้านเนาะครับเนาะ
ไปดูกันครับ
ไปดูกัน บ้านก็อยู่ทุ่งนา ทุ่งนาก็ส่ำบ้าน ดึง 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 มาแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านเราแล้ว กกแต้นะ บ้านกกแต้ ดึง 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 อยู่บ่น้อ อยู่ไหมพี่วุฒิ
ไม่อยู่
อ่ะ ดู ดู ไปถามมัน เฮ้ย ไอ้ต๊อก ไอ้ต๊อก เฮ็ดหยัง โอ้ กินข้าวมาแต่แล้ววะอ้าย
อาจารย์บ่อยู่บ่ครับ อาจารย์บ่อยู่
เหลือแต่อาจง มีงานให้เฮ็ด เออ มาโลดนะ ว่า เออ สิมาส่งไปคราวเดียว เหลือหลายบ่ข้าว เหลือหลายติข้าว อ๋อ เกี่ยวทันแล้วติซั่นน่ะ โอ้ โอ้ แม่คนเกี่ยว ลูกเป็นคนฟาด อ๋อ เดี๋ยวพาไปเมืองหน้าพี่ต๊อกครับ พู้น ดึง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  มาแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านเราแล้วกกแต้นะฮะบ้านกกแต้ ดึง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 อยู่บ่น้อ อยู่ไหมพี่วุฒิ ไม่อยู่ อ่ะดูไปถามมัน ไอ้ตอก ไอ้ตอก เฮ็ดหยัง โอ้กินข้าวมาแต่แล้ววะไอ้
อาจารย์บ่อยู่บ่ครับ อาจารย์ บ่อยู่
เหลือแต่อาจง มี งานให้เฮ็ด เออมาโลดนะ ว่าเออสิมาส่งไปคราวเดียว เหลือหลายบ่ข้าว เหลือหลายติข้าว
เหลือเครื่องนึง
อ๋อ เกี่ยวพันแล้วติซั่นน่ะ
บ่แม่เกี่ยวอยู่
โอ้
เพราะอ้ายเป็นคนฟาดเด้
โอ้แม่คนเกี่ยวลูกเป็นคนฟาด อ๋อ เดี๋ยวพาไปเมืองหน้าพี่ต๊อกครับพูน เช้าๆนะครับอู้อากาศดีครับเย็นๆร้อนๆ อู้ แม่เรากำลังเกี่ยวอยู่ข้างลุ่มพู้น อากาศนะครับทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าครับพี่น้อง ข้าน้อยก็บ่ทันได้ ฮอดน้ำอยู่หน้าก็บ่ทันได้ล้าง มาก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC ศักรินทร์ทุกท่านนะครับโอ้คุณแม่เราก็ อยู่ข้างหน้าผมฮ้อนแฮงย่างไปอยู่ไกลหนึ่งเลย เกี่ยวข้าวอยู่ ไกลเติบ เสียงอิหยังฮ้อง มึงเสียงอิหยังพี่น้อง ว่ามันเสียงอิหยังเนาะ พี่น้อง บ่ได้แท้หมาน้อยแล้วออกลูก โอ้ หมาน้อยเพิ่นออกลูก โอ้ สี่ตัวพุ้น หนึ่ง สอง สาม จักสี่ตัวไว้ต๊อก โอ้ ห้าตัวพี้ตัวหนึ่ง โอ้ หมาน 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 เพิ่นหมาน มีแต่ตัวงามๆ ตัวละ หมาน้อยลาวออกลูก ผมว่าผมได้ยินเสียงอีหยัง หมา บ่ได้ หกตัว หกตัว พี้ตัวหนึ่ง โอ้ มันซุ่มพี้ ออกอยู่ใต้กอไผ่ลาว มันสมกับตัวใดอ้าย บ่ หรือว่าอ้ายสมเองบ่ <laughs> นะครับ ไปหาอ้ายต๊อกกัน โอ้ บ่แม่นสิปีใหม่พุ้นบ่ จั่งสิเกี่ยวแล้ว <laughs> โอ้ ครับ มาหาไปต๊อกไปเล่นน้ำ เดี๋ยวสิมาส่งดอก โอ้ หมาน้อยออก ผมว่ามันเสียงอีหยังแง่งๆ อยู่ มาได้แท้หมาน้อย มันฮ้องบ่คือหมาพะโล เนี่ย โอ้ย อีหยังนี่ คือเฮ็ดแนวนี้ เอ้า รอนานโพดบ่
รอนานโพด
โอ้ รอนานโพด
โอ้ย ไม่ไหว
หนักบ่เมื่อคืน
ไม่ รออาจารย์นาน
โอ้ รออาจารย์นาน
ข้าวเสร็จยัง เกี่ยวข้าว
เดี๋ยวต้องถามแม่ <laughs> ผมไม่รู้
เดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวช่วยอาจารย์
เออ พี่วุฒิจะมาเกี่ยวข้าวช่วยพี่ต๊อกเนาะ
รับจ้างเกี่ยวข้าว
รับจ้างเกี่ยวข้าว โอเค
ผู้ใดอยากจ้างไปเกี่ยวข้าวก็
ก็ได้
ครับ ไป
เอาไปนะ
ครับ
โอเค
เกี่ยวข้าว ดำนา
มื้อหนึ่งบ่
ครับ
โอ้ ต้องให้วุธกาฬสินธุ์
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาครับ
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็หน้าดำหน้าแดง
ครับ <laughs> สู้เต็มที่ครับ ครับ
สู้เต็มที่นะครับเนาะ
ดำนาเกี่ยวข้าว สีข้าว
สีนี่ใส่หยังสีครับ
ใส่เครื่อง ใส่มือ ใส่มือ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ เหลือข้าวเจ้าติแม่
เออ เหลือข้าวเจ้าอยู่ไฮ่หนึ่ง มันเหลือหลายแม่ก็มาตัว สิไปสู้มันอีหยัง
เออ แม่นแม่ เดี๋ยวสิให้วุฒิมาเกี่ยวซอยดอก
เว้ย บอกคือได้เนาะ
ให้วุฒิ
อยากฟ้าดวงไฟกล้าสู้หรอก
ให้วุฒิมาเกี่ยวซอยนี่ คราวเดียวหั่นนะ วุฒิลาวเก่งมือหนึ่งของเรา
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
<laughs>
รับจ้าง แล้วก็เฮ็ดเองพร้อม
บ่ ครับ เอา ให้เพิ่นเป็นที่หนึ่งตลอดเนาะ เดี๋ยวให้ รับจ้าง ให้ต๊อกอยู่ที่สองเนาะ
ครับ
ครับ หอบไปหลายเถอะ
พายไปซื่อๆนี่
อ๋อ
กันหนาวเลย
โอ้โห
สิไปใช้ก่อกันเนี่ย
เออ
บอกมาตรงๆเลย
สิพาไป ธุระนี่แหละ ป้าจ้ะนะ กินแล้วบ่เขานั่นกินแล้วบ่
กินอิ่มเดี๋ยวนี้
อ๋อจ้ะนะป้าพี่ ผมสิได้เดินทางไป ผาชนะใดอีก
ผู้บ่าวบ้านๆบ่
ผู้บ่าวบ้านๆคือได้นะผู้บ่าวบ้านๆ โอ้สูบยาอีกเอาแค่นี้นะจ๊ะ
สบายกับฝากเขา
อ้ายผู้บ่าวบ้านๆเออยังเสียตาคอยอีกนะ
รักษาผิวเด้
ฮะอะไรนะพูดใหม่ด้วย พูดใหม่
รักษาผิว
รักษาผิวอีกอ่ะ
ผมย่านอยู่ให้อยู่หน้าก็ย่านหน้าดำหน้าเดียเนาะ ทำไมพี่วดขาวกว่าผมจังเลยนี่
ขาวตรงไหน
รักษาผิว
เหมือนเดิมครับรถครอบครัวครับสกู๊ปปี้ไอครับสีแดงของเจลิน
ผู้บ่าวบ้าน
ผู้บ่าวบ้านเฮาจังซี่ครับ หน้าดำหน้าแดงจังซี่ล่ะ ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกท่านบ่กินมันหมกปากสิบ่ดำปานนี้
กินมันต้มเลยจังบ่
นี่ตัวมาหรอกบ่เผาดอกมัน บรรยากาศบ้านๆครับทุ่งนา ขี่รถไล่ลัดทุ่งนาไปพี่น้อง ลมวอยวอย ใกล้เลือกตั้งแล้วพี่น้องเอ้ยมีขวัญใจแล้วบ่ มีขวัญใจหรือยังครับเลือกคนดี เข้ามาบริหารหมู่บ้าน ตำรวจครับเลือกเอาครับคนดีคือจังไดผมก็ ทุกคนนะคนดีบ่ดี มึงเอา ส่วนผมนี่เงินไม่มากาไม่เป็นมาไม่เห็นนอนเวียนอยู่ทุ่งนานะเพิ่นว่านะ โอ้
โอ้ ผู้บ่าวบ้านเฮา
ปักก่อนปักก่อน
ผู้บ่าวบ้านเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาหนูหาปลา
แจ๋ว
หาปูหาปลาไปนะครับ
อ้ายผู้บ่าวบ้านๆน้องสาวคนงามสิฮักอ้ายอยู่บ่น้อ แม่นบ่ เจอกันในบ้านพี่น้อง บุระศัตรูบุระ ขับไปขี่ไปนำคุยไปนำ ยานมันโลกห้อง เก็บหินแห่ออกจากหัวเขาเฮ็ดศอกอีกละยากเนาะอาจารย์วุฒิเนาะ
ครับ
ครับผมมาดิ
เจ้าที่ของ
ยังก็เคย
แย่เลย
บ่ได้เห็นหน้าโดนๆมึงชัดๆนะพี่น้องดูนะโอ้ยเปิ้นมันแก้มเจ้าเปิ้นมัน
<laughs>
เออ ได้ให้เงินกับน้องชายเจ้าไป ฮู้แล้วบ่
บ่ บ่มีไผเว้าให้ฟัง
อ๋อ เขาบ่เว้าให้ฟังติ เอ้า นี่
โอ้ย
ย้านเจ้าไปซื้อเหล้าก็เลยให้ลาวมาเอา อ้าว ลูกพี่เจ้า <laughs> อยู่ไกลลูกพี่แท้ อ้าว คือเป็นจั่งซั้น เอ้า
ไอ้ละก็แล้ว
อ๋อ แม่นบ่เนาะ คือเว้าทรงนั้นเนาะบัดนี้
เอาอยู่ตลาด อยู่บ่ได้ก็บ่ได้ใส่เด้
คิดต้องส่งตัวกลับบ้าน เพราะว่าย้านตาย
ย้านตาย
เหล้าหลาย กินบ่มีมื้อส่วง ตาปูตาปู
ไปฮอดกำลังนั่งกินข้าวอยู่ บ่เกี่ยวข้าวครับ แต่ว่ามีหน้าที่ตีข้าวอย่างเดียว ฟาดข้าว ให้เกี่ยวบ่เกี่ยว มีหน้าที่อันแก่ขึ้นมาตากแล้วก็ฟาดอย่างเดียวว่าซั่น เออ เนี่ยยายเหลือท่งหนึ่งว่าซั่น ใกล้แล้วละ
เหลือไฮ่หนึ่ง
แผนกฟาด
แผนกฟาดกับแผนกแก่ขึ้นมานะ
เออ แผนกเกี่ยว เกี่ยวกับ
ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว ผู้ฟาดก็ฟาด
ว่ามันเกี่ยวของว่าไม่เอาเลยฟาด
คือว่าจ้าง
ฮะ
คือว่าจ้าง
เราบ่ยอมจ้างครับ เขามันบ่งาม
ย้านขาดทุนบ่
ย้านบ่คุ้มค่าเกี่ยว ก็เลยแบ่งหน้าที่กัน เราเป็นผู้เกี่ยว
ไอ้วุฒิเราว่าสิไปเกี่ยวซอยเด้ เรานั่งคุยนำเฒ่าแม่อยู่ แม่นบ่ไอ้วุฒิ
ใช่
เราว่าเราสิไปเกี่ยวซอยนี่
รับจ้างเกี่ยวข้าว
โอ้ มื้อหนึ่งอีกนะ เกี่ยวข้าว
ผมเป็นมือมัด มัดแล้วก็ฟาดก็ตี
นึ่งเรียบร้อยแล้ว โอเค ครับ ขั่วบ่ ขั่วเด้อหนู มา คันสิเฮ็ดกินมื้อแลงก็ดกขน ถอนขน อันคั่วไว้แล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นำตัวมาแล้วครับเนี่ย เรียบร้อย หน้าใสเป็นแว่นเนี่ยนะครับผม พี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับผมครับ
รับจ้าง
สิเกี่ยวข้าว
ดำนาเกี่ยวข้าว ตีข้าว
ยังบ่แล้วอีกบ่อยู่นี่ พี่วุฒิแล้วครับ มีก็ติดต่อพี่วุฒิกาฬสินธุ์มาครับ ติดต่อช่องทางยูทูบเรานะครับ วุฒิกาฬสินธุ์ เฟซบุ๊กกาฬสินธุ์นะครับ
รับงานทั่วไป
เดี๋ยวผมก็สิลาก่อนส่ำนี้ล่ะ ค่อยว่ากันนะ คุยด่วนบ่ได้ ไอ้วุฒิเราเว้ายาว เว้าเก่งกว่าเก่าอยู่นี่
คือรับงานทุกอย่าง
เอาละ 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 โอเคครับผม ไปก่อน บ่แล้วง่ายดอกกันได้คุยนะครับ สวัสดีพี่ต๊อกครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วุฒิครับ กันไว้ <laughs> พี่วุฒิเว้า ผมบ่ได้เว้าอีหลี <laughs> คุยยาว โอ้ย ตาหน่าย
การทำมาหากินผมมัก
นี่ เอาละ